ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ท่านที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการค้าโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า กรมการค้าภายในได้เลยค่ะ สำหรับราคาล่าสุดวันนี้ปรับลงทั้งสิ้น ห้า รายการไปรับชมรับฟังกันเลย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ แปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ถึง แปดบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ถึง สิบสองบาทสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบสาม สตางค์ถึง สิบสองบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก เอฟ โอ บี เป็นกิโลกรัม ราคาปรับลงมาอยู่ที่ สิบสามบาทสิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลงเช่นกันอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน ราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโกเป็นกิโลกรัม ราคาปรับลงมาอยู่ที่ สิบบาทสี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลงมาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบูเซนราคาปรับลงมาอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบหกจุดหกศูนย์ เซนต์ต่อบูเซน หมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑลจ้า โชคดีร่ำรวยทุกท่าน คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย